คุณกำลังอยู่กับรายการฟ้าสายบายสิริวัลกับปุ้มสิริวัลนพรัตน์แล้วก็แขกของเราสองท่านกูรูที่มีมิติความรู้แตกต่างกันแต่ก็เชื่อมกันเห็นไหมคะเวลาที่คุยดร.พิภพอุดรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคุณเสกสรรเอ่อโทษทีนามสกุลพี่ปุ้มก็อ่านผิดสิริก่อนนันทเกียรติใช่ไหมคะ
อนันทศิริเกียรติครับพี่ปุ้ม
นันทศิริเกียรตินะเปลี่ยนนามสกุลเขาแล้วเนี่ยนี่คือความชำนาญเฉพาะอย่างของสิริวัลนพรัตน์เลยค่ะเพราะนั้นถามคุณเสกสรรต่อเลยในวันที่เราก็มีข่าวดีในประเทศไทยเรื่องมณีแดงกำลังฮือฮากันมากเดี๋ยวมีเวลาคงจะจิบเรื่องนี้มาคุยกันสักตอนหนึ่งสักวันหนึ่งแต่ในอีกมุมหนึ่งยาอายุวัฒนะนี่ก็มีมีหลายประเทศที่พยายามทำเมื่อกี้คุณเสกสรรพูดถึงเรื่องของการมาตั้งโรงงานผลิตยามะเร็งในประเทศไทยความเชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ต้องส่งต่อกันอยู่เสมออยากบอกอะไรเราต่อกับหัวข้อที่บอกว่าวันนี้คนไทยต้องรู้จักลาตินอเมริกาให้มากขึ้นเพราะอะไร
ครับผมจริงๆปรากฏการณ์ไบรท์วินเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของความนิยมไทยเท่านั้นนะครับพี่ปุ้มแต่มันคือการเปิดประตู โอกาสแห่งลาตินอเมริกาให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าไป ลงทุนค้าขายนะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับภูมิภาคนี้ได้อย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับอาจจะรวมถึงเรื่องการศึกษาของท่านอาจารย์พิภพด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการสร้างความสัมพันธ์นะครับคราวที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องแอฟริกาเนี่ยนอกจากเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยเรายังมีความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนที่ดีซึ่งนี่คือวิธีของไทยนะครับนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของไทยเวลาที่เราไปเปิดตลาดเปิดโอกาสที่ไหนเราไม่เอาเรื่องเงินเรื่องทองเข้าไปคุยก่อนเพราะเราถือว่าคนที่คุยแต่เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยพวกนี้มาหาโอกาสนะครับแต่เราใช้ใจนะครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนานี่คือคำสำคัญนะซึ่งผมว่าเราได้น้อมนำมาปฏิบัติอย่างแท้จริงในเรื่องของการต่างประเทศนะครับคือเรารู้จักใจกันก่อนนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องไบรท์วินเนี่ยนะครับพอมันเกิดความนิยมไทยขึ้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะพาไปต่อไปก็คือความนิยมสินค้าไทย บริการของไทยนะครับผลิตภัณฑ์ของไทยแบบเดียวกับที่เกาหลีใต้ทำเราทำได้นะครับในแบบเดียวกันนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบมาจำนวนร้านอาหารไทยในภูมิภาคนี้มีเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจนะครับคือเริ่มคนเริ่มเห็นโอกาสนะครับจากการที่มี คนไทยนะครับเข้าไปสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับแล้วก็เริ่มคิดว่าเออสินค้าจากไทยมันก็เป็นของที่ดีไม่ได้แย่นะครับแล้วก็คนก็คุ้นเคยด้วยความที่เราเป็นพื้นฐานเกษตรกรรมเหมือนกันของที่เราเข้าไปจึงไม่รู้สึกว่ามันแปลกแยกนักในสายตาของผู้ใช้ผู้ซื้อนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าจริงๆภูมิภาคนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ยเขายังเด่นเรื่องทรัพยากรด้วยนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงแอฟริกาเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่ามีเยอะเลยนะครับน้ำมันทองแดงลิเธียมนิกเกิลต่างๆซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญวัตถุดิบสำคัญสำหรับการต่อสู้แข่งขันด้านเทคโนโลยีในอนาคตภูมิภาคนี้ก็มีครับแต่ไม่ได้มีแค่ตัวทรัพยากรด้วยนะครับเขามีเทคโนโลยีด้วยครับพี่ปุ้มหลายประเทศเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเรื่องพวกนี้ต่อไปอย่างที่ผมเล่าเมื่อสักครู่คือ บี ซี จี เนี่ยมีครบเลยนะฮะยาก็มีใช่ไหมครับไบโอมีแล้วนะฮะ circular นะครับเปรูเก่งเรื่องนี้นะฮะทำหมุนเวียนนะครับนำของมาไม่ที่ใช้แล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่โดยที่รักษาประสิทธิภาพได้เหมือนเดิมนะครับ Green Economy นะครับก็คอสตาริกาเป็นถึงประธานการประชุมเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยของของโลกเลยนะครับไม่ใช่ของภูมิภาคเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราเห็นครบทุกมิติเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสินค้าที่น่ารักอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเวลาเราส่งออกไปขายที่ลาตินอเมริกาคือรถกระบะ <laughs> นะครับเพราะว่าในความที่มีเหมืองทองแดงเยอะมีเหมืองแร่เยอะรถกระบะจากไทยนี่แหละที่ขนเหมืองแร่ออกมาขนแร่ออกมาแล้วก็เอามาส่งต่อนำเข้ากลับไทยนะครับแร่ธาตุเป็นสิ่งที่เรานำเข้ามากที่สุดเลยจากลาตินอเมริกานะครับแล้วเราก็ดีใจจะนำเข้าจากตรงนี้ด้วยเพราะว่าเขาไม่เคยเล่นแง่กับเราเลยนะครับนึกถึงที่อาจารย์พิภพบอกว่าผู้นำนะฮะว่าใช้ทฤษฎีสร้างวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะลาตินอเมริกาไม่เคยสร้างวิกฤตอะไรเพื่อจะมาต่อรองกับเราเลยทุกอย่างเป็นเรื่องใจต่อใจล้วนๆนะครับอันนี้คือจุดที่น่าสนใจในขณะเดียวกันเรานำเข้าถั่วเหลืองจากบราซิลนะครับมาเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะครับพี่ปุ้มเราเห็นเลยว่ายอดส่งออก อาหารกระป๋องนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับเวชภัณฑ์ถุงมือยางจากไทยไปลาตินอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แปลว่าตรงนี้เนี่ยยิ่งเห็นเลยว่าเมื่อเอามิติของไบรท์วินเข้ามาประกอบกับมิติเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเราเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากนะครับและตอนนี้มันค่อยๆพัฒนาเพิ่มพูนซึ่งเราหวังว่าในอนาคตเราจะต่อยอดโอกาสนี้ไปสู่เรื่องของการศึกษาได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยมูลนิธิไทยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานคล้ายๆกับ Korea Foundation Japan Foundation เนี่ยก็เห็นโอกาสแล้วก็ทำโครงการ สอนภาษาไทยโดยใช้ภาษาพื้นถิ่น โดยใช้ภาษาสเปนภาษาโปรตุเกสนะครับมาสอนภาษาไทยแล้วจัดเป็นออนไลน์ครับพี่ปุ้มแทนที่เราจะไปลงทุนสร้างศูนย์ใช้เงินเยอะๆนะครับจ้างคนเยอะๆไม่ทำเราเนี่ยร่วมกับคณะอักษรศาสตร์นะฮะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ทราบคือบทเรียนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ปล่อยออกไปแล้วประชาสัมพันธ์ออกไปซึ่งเราหวังว่าไบรท์วินเนี่ยน่าจะเป็นทูตเชื่อมวัฒนธรรมของเราในด้านนี้ได้ครับ
น่าสนใจเนาะแล้วมีมุมไหนอีกที่ลาตินอเมริกาที่คุณเสกสรรเตรียมมาแล้วบอกพวกเราเชิญต่อเลยค่ะ
ครับผมจริงๆเนี่ย พูดถึงลาตินอเมริกาเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าที่เราในความทรงจำของคนไทยเนี่ยนะฮะคือเราจำได้แต่เรื่องบราซิลอาร์เจนตินาเก่งเรื่องฟุตบอลใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นมิติหนึ่งนะครับคือความร่วมมือเรื่องของกีฬาซึ่งมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับเรายังหวังว่ามวยไทยเนี่ยจะเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะสามารถเผยแพร่เข้าไปได้นะครับเพราะว่ากีฬาที่เป็นความนิยมในเขตร้อนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอฟริกานะครับลาตินอเมริกาตอนออกกลางที่เนี่ยมวยไทยเนี่ยตอบโจทย์ได้นะแล้วนี่คืออัตลักษณ์ของไทยจริงๆนี่คือสิ่งที่เราออกแล้วบอกว่าคนรู้แล้วว่าเนี่ย Thailand นะครับ made in Thailand made by Thailand นะครับนี่ก็เป็นวิธีนึงซึ่งคือการทำ branding เมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่อง branding ประเทศใช่ไหมครับนี่แหละเรากำลังพยายามทำอยู่และนี่แหละ history in making ประวัติศาสตร์กำลังเริ่มต้นขึ้นครับ
National Brand ถูกพูดมากขึ้นในมุมของการบริหารจัดการแต่ละประเทศ เมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าแบรนด์ของ Product แบรนด์ของสินค้าและบริการ และสิ่งหนึ่งที่คุณเสกสรรนำมาตอกย้ำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่ากระทรวงการต่างประเทศเองก็พยายามจะเชื่อมเครือข่ายของแต่ละประเทศให้กลับมาเป็นผลประโยชน์ที่ดีสำหรับคนไทย ดรพิภพก็พูดถึงการปลุกกระแส nationalism หรือความรักชาติ แต่ในขณะเดียวกันดรพิภพก็ให้มุมที่น่าสนใจด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามเนี่ยประเทศนั้นๆต้องพึ่งตัวเองได้ การผลิตบุคลากรทรัพยากรบุคคลเป็นหน้าที่สำคัญของสถาบันการศึกษา สิ่งที่คุณสมคุณเสกสรรพูดถึง และสิ่งที่ดรพิภพกำลังทำหน้าที่อยู่ มีมุมไหนที่ผู้ฟังฟ้าใส ควรจะได้เปิดมุมมองวิธีคิดต่อในมุมการศึกษาคะ
ก็จริงๆถ้าฟังที่คุณเสกสรรพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไบรท์วินซึ่งเอ่อเป็นเป็นเซเลบหรือเป็นดาราที่ทำให้คนเข้าถึงแล้วก็รู้จักประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกีฬาเนี่ยมันกลับไปเรื่องเดิมที่เราเคยคุยกันว่านี่คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เป็นการที่จะส่งออกตัว วัฒนธรรมแล้วก็ทำให้คนรู้จักแล้วก็มีความสัมพันธ์กันที่ดี คราวนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยตัวลาตินอเมริกาเนี่ยจริงๆเนื่องจากมันมีความคล้ายคลึงกับเราใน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 เชิง ภูมิศาสตร์และทำให้ตัวไบโอทั้งหลายแหล่นี่มันมีความใกล้เคียงกันแต่ด้วยระยะทางที่มันอยู่ไกลกันมากเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในทวีปหรือกลุ่มประเทศเนี่ยที่เราแทบจะไม่ให้ความสำคัญเลย ไม่แทบจะไม่รู้จักกันเลยเราเนี่ยจะรู้จักอยู่ไม่กี่เรื่องคนไกลๆตัวเนี่ยเรารู้จักอเมริกากับยุโรปเป็นหลักตัวอื่นเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักเลยยิ่งอะไรที่คล้ายกันนะพี่พูดมันเป็นธรรมชาติความต่างนี่มันดึงดูดกันแต่ความคล้ายเนี่ย
ก็มี
<laughs> ความคล้ายบางทีมันทำให้เราเนี่ย อิกนอไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าแม้แต่ประเทศใกล้เคียงอย่างพม่าเนี่ยเราก็อิกนอเขานะมันมีความใกล้เคียงกันมากจริงๆพม่าเนี่ยเป็นขุมทรัพย์สำคัญมากในในภาคพื้นอาเซียนคราวนี้กลับไปในในฝั่งลาตินอเมริกาที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วว่าจะเดินต่อกันไปได้เนี่ย แม้ว่าตัวอยู่ไกลกันแต่ว่าด้วยด้วยระบบการศึกษาที่มันสามารถจะเชื่อมโยงถึงกันได้เนี่ย เวลาเราพูดถึงกระแสของ global globalization กับ nationalism ซึ่งมันกำลังตีกันอยู่เนี่ยประเทศต้องตั้งหลักว่ามันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งไม่ได้ต้อง balance หมายความว่าไม่ใช่ทุกเรื่องก็เปิดหมดหรือไม่ใช่ทุกเรื่องก็ปิดหมด เมื่อตอนต้นเนี่ยคุณเสกสรรพูดถึงชิลีว่าให้ความสำคัญกับสตาร์ทอัพชิลีเนี่ยมันเป็นประเทศที่เล็กมากแล้วก็ในเชิงของการอำนาจการต่อรองหรือทำอะไรต่อมีอะไรกับใครเนี่ยก็ก็ลำบาก เพราะเนี่ยพอเขาให้ความสำคัญกับสตาร์ทอัพด้วยเหตุว่ามันเป็นธุรกิจเล็กลงทุนไม่เยอะแต่พอมันผลักดันให้เติบโตเนี่ย scale up เนี่ยมูลค่ามันจะมโหฬาร สิ่งที่ชิลีทำจึง อันที่หนึ่งเมื่อประเทศเล็กเนี่ย resource มันไม่เคยพอโดยเฉพาะยิ่งเรื่องคนทำยังไงจะเอาคนเก่งๆเข้ามาในประเทศได้เนี่ยชิลีออกโปรแกรมที่เรียกว่า Startup Visa หมายความว่าถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพนะคุณขอวีซ่าเข้ามาทำสตาร์ทอัพในประเทศชิลีได้แล้วถ้าหากว่าคุณทำได้ดีประเทศชิลีก็จะมีหน่วยงานที่ลงทุนในสตาร์ทอัพเหล่านั้นเนี่ย ฟรีด้วยนะหมายความว่าให้เงินลงทุนฟรีๆเพื่อให้คุณเติบโตไปและแน่นอนพอสตาร์ทอัพพวกนี้เติบโตนะครับมันก็ดึงมูลค่าเศรษฐกิจเข้าประเทศก่อให้เกิดการจ้างงานแล้วก็ทำอีกหลายเรื่องที่ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดก็คือว่า คล้ายๆกันกับทางสิงคโปร์เนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาก็เป็นประเทศเล็กแล้วก็ขาดเรื่องของตัวทรัพยากรบุคคล เขาก็พยายามที่จะดึงดูดคนสำคัญสำคัญดึงทรัพยากรเข้าประเทศด้วยการให้ทุนการศึกษาซื้อตัว professor ดังๆแล้วมันเป็นการสร้างมูลค่าให้กับประเทศได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงแล้วก็มีสถาบันการศึกษาที่ติดอันดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศเนี่ยต้องกลับมาประเมินตัวเอง อะไรเป็นจุดแข็งอะไรเป็นจุดอ่อนมันมันเหมือนกับองค์กรมันเหมือนกับคนนะครับประเทศก็เหมือนกันต้องประเมินว่าอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดอ่อนและหลายครั้งที่เราพูดกันว่าอันหลายอันที่ไทยไปทำได้ดีในต่างประเทศเนี่ยทำได้ด้วยตัวเองโดยไม่ได้พึ่งพารัฐบาลไม่ได้พึ่งพาการสนับสนุนจากรัฐเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่รัฐพอเห็นแล้วเนี่ยต้องกลับมาฉุกคิดว่า ถึงแม้ว่าเริ่มต้นเราไม่ได้สนับสนุนเนี่ยแต่เมื่อมันไปได้ดีเนี่ยสิ่งที่เราทำนั่นแหละคือต้องกลับมาสนับสนุนเขาแล้วดันให้มันไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะไปได้